สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVA Gamer กิติวาเจ้าเก่าครับผมวันนี้มาอยู่กับเกมลุงตำรวจอ้วนในคุกอีกแล้วนะครับผมแต่วันนี้มาอยู่ในใต้ทะเล Underwater กันเลยทีเดียวนะครับผม มันคือก็คือแบบว่าคนบอกว่าพี่เล่นหน่อยครับลุงตำรวจอ้วนผมอยากดูพี่มากๆเลยฮะมีเวอร์ชันอื่นอะไรเยอะแยะมากมายเลย พี่เล่นให้ผมดูหน่อยได้เลยฮะจัดไปฮะเวอร์ชันนี้เอาล่ะฮะมาถึงครับผมลุงตำรวจอ้วนของเราฮะใส่แว่นตา snorkel ดำน้ำเรียบร้อยกันเลยทีเดียว ไปลุย มีแค่ easy อ่ะ ก่อนที่เราจะเข้าเกมฮะเราสามารถปรับได้ว่าเป็น first person หรือว่าเป็น third person นะฮะ first person ก็คือมุมมองบุคคลที่1 third person ก็คือมุมมองบุคคลที่3นะเรามองมุมมองข้ามไหล่ข้ามหัวอะไรก็ว่ากันไป นะ มีติ๊กทงติ๊กถูกมันมีแค่นี้ง่าย มันแค่เขาบอกให้ enjoy เฉยฮะมาดูกันนะว่า อ๋อ มาถึงก็น้ำท่วมคุกกันเลยทีเดียวฮะดำน้ำได้ฮะ เราจะเห็นลุงตำรวจอ้วนเนี่ย พุงพลุยกันเต็มเลยฮะสี่โอ้โหตดด้วย โอ้โหลุง สิ่งที่เราได้มานั้น มี jetpack นะครับผมแล้วก็มีกระป๋องน้ำ super jump มาให้ฮะตอนนี้เรายังไม่ต้องใช้ฮะไปเดินไปก่อนฮะเหมือนเดิมนะใครที่เคยเล่นแบบนี้ก็จะรู้ว่าเล่นยังไง โป๊ะ เราจะขึ้นไปข้างบนฮะเราไม่ต้องเดินฮะมี jetpack ครับขึ้นไปเลยฟวี อย่างโกเอ๊ะ อะไรอ่ะ โอ้ยมีตำรวจผู้หญิงด้วยเหรอเกาะตำรวจหญิงอ้วนเกาะตรงนี้เหรอ ว้า ไปเราไปเลยฮะแต่เราไม่ไปฮะเราไปอย่างนี้ครับใช้ jetpack บินกันไปวิ โกงไง โกจะ นี่ดำน้ำฮะ ตรงนี้เป็นจุดของตำรวจนะฮะ เราต้องหลบตำรวจเนี่ยโอ้โหตดใต้น้ำโคตรแย่ เราต้องดำน้ำมาทางนี้ เขาเห็นยังเขาเห็นยัง เฮ้ยมีคนเห็นไหมเฮ้ยมีคนเห็นแล้วหนีแล้วโอ้สี่คนตำรวจว่าสี่คน อึ๊บเอาโอ้แย่แล้วโอ้แย่แล้วโอ้ไม่นะ ไม่นะเรากินน้ำซุปประจำกินซุปประจำ วูช ฮึช ฮ่าฮ่าไม่ได้กินแล้วหรอกครับคุณตำรวจอ้วน นะตำรวจพุงพรุยเอ้ยลุง ฮันแน่ ฮันแน่ จะมาอะไรกับผมไม่ได้หรอกนะจ๊ะ ผมขึ้นมาข้างบนแล้ว ตดแตกต่อไป ไป อ่ะเฮ้ยต้องกดปุ่มล่างนี่หว่าลืมไปเลย โอ้แย่แล้วลงไปข้างล่างครับสวบ โอ้โห ตดอัดหัวเลยทีเดียว เขาไม่น่าจะเห็นเราแล้วฮะ โอ้เมื่อกี้ผมข้ามขั้นตอนเฮ้ยเขาเห็นแล้ว ว่ายน้ำมาว่ายน้ำมาโอ้ดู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  ว้า จับเราไม่ได้หรอกนะเฮ้ยอุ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 ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว เฉียวนิดเดียวเองโอ้โหลุง จะบอกว่าลุงตำรวจอ้วนเวอร์ชันดำน้ำนี่โหดกว่าตำรวจอ้วนเวอร์ชันธรรมดานะ มีการบินขึ้นมามาตีเราด้วยโอ้โห เปิดเรียบร้อยโอ้ยหัวติด ไปจ้า นี่ในห้องน้ำอะฮะ ห้องน้ำเหมือนเดิมเหมือนเราต้องไปหาของเพื่อหรือว่าอะไรเพื่อทำการขุดเอ้ย สวัสดีจ้า ตำรวจอ้วน Skibidi ตำรวจอ้วน Skibidi ตำรวจอ้วน Skibidi ถ่ายรูปให้หน่อย แล้วห้องอื่นเป็นไงบ้างครับห้องนี้ห้องสองที่ห้องสองเป็นทางผ่านนะผมจำไม่ผิด โอ้โหอะไรเนี่ย ห้องเอาจะ หัวจิ้มไปเลยโอ้โหนี่อีกคนหนึ่ง เฮ้ย ห้องนี้คือทางผ่านนะครับเฮ้ยเหมือนให้เราคลิกอะไรก็ไม่รู้อะเดี๋ยวดูเลย ให้เราคลิกตรงนี้เหรอ อ๋อเป็นพลั่ว เราสามารถปีนตำรวจโอ้โหปีนได้ฮะปีนได้ปีนตำรวจได้ฮะ ไป เขาต้องขุดเราต้องดำน้ำลงไปแล้วก็คลิกครับ ทำการขุดพลั่วลงไป จัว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 เอ้ยเจอทางลับใต้ดิน อุ้ย ที่นี่มีอะไรเยอะแยะมากมายมีปลาวาฬ ข้าวต้มปลาวาฬข้าวต้มปลาวาฬแฟนผมอยากให้กินผมกินข้าวต้มปลาวาฬมากไม่รู้เป็นอะไรนะ ซึ่งเขาบอกว่าข้าวต้มปลาวาฬเนี่ยมันไม่ใช่แป้งนะเพราะฉะนั้นเราก็ไปหากินได้วันหลังลองซื้อมากินดูมันจะเป็นยังไงนะเฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะมีปู ก็มีอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยพี่เอกคานักเกอร์เหรอมันไม่ใช่ เฮ้ยโอ้โหเกือบร่วงเกือบร่วง แต่จริงเราสามารถข้ามได้ด้วยการกดโดดปุ๊บ jetpack สบาย ไปฮะ อันนี้เหมือนหัวกะโหลกของทหารเรือนะ อุ้ย เข้ามาได้เลยเหรออุ้ยมีปะการังฮะว่ายน้ำสบายๆตรงนี้ เฮ้ย อะไร อุ้ย อุ้ยอุ้ยทันไหมทันไหมทันไหม โอ้ยทันอยู่ แต่ถ้าเกิดเรานี่นะ jetpack ขึ้นไปข้างบนสุดเลยอะ โดนไหม ว้ายไม่โดนหรอกนะโอ้ ไม่ได้เลยเราต้องใช้ทฤษฎี jetpack ผ่านไปให้ได้ครับ คือปกติมันผ่านง่ายๆไงแต่ผมจะใช้ jetpack นะ ผมจะใช้ jetpack บินขึ้นไป ตรงนี้ผมว่าตรงมุมเนี้ยตรงมุมเนี้ยไม่โดนไม่โดนตรงมุมนี้ไม่โดนนะ แน่นอนนะ ไม่โดนเป็นไงล่ะไม่โดน วันนี้ ว้า สวัสดีครับ เฮ้ยมีลุงเหมือน ลุงตำรวจดำน้ำเฝ้าอยู่ เอาไงดีเฮ้ยมีคนเดินไปเลย เฮ้ยมีคนลอยไปเหรอลอยได้เหรอ ลอยไปลุงไม่เห็นเหรอ อ๋อลอยไปลุงไม่เห็นแล้วทำการคลิกครับ ลงมาปุ๊บคลิกเปิดก็บินขึ้นไปอ๋อลุงไม่เห็นครับ สวัสดีครับ <laughs> ไม่เห็นเฉยวะดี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  ตรงนี้ที่ทีเราต้องออฟบินขึ้นไปครับผมทำไงครับผมบินขึ้นไปแล้วว้าว ว้าวโอ้มันมีตัวละครจากDigital Circus มาด้วยนะเนี่ยซึ่งมันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเกมนี้เท่าไหร่ครับเขาใส่มาเฉยๆนะ ถ้าเราจะมาเปิดไอ้นี่ทำไมเราไม่บินขึ้นไปเลยอะ เร็วกว่าเยอะเลย ตรงนี้เหมือนเดิมฮะเราต้องทำการกินน้ำกระป๋องนะทำการ นี่ไปใช่ไหมเดี๋ยววิ่งไปใช่ไหมล่ะ วู้ฮู้แต่เราไม่ครับ <laughs> โกงจริงๆโกงเฮ้ยตรงนี้มีอะไรอะ Digital Circus มีลุงตำรวจอ้วนนะครับ มันตัวละคร Digital Circus นะฮะดังนั้นแล้วก็มีตำรวจอ้วนโดนโอ้ยมีฉลามด้วย โอ้ย เราไม่สนครับเราน่าจะไปเร็วกว่าคนนั้นนะคนนั้นมันจะกระโดดเป็นไงล่ะ เรามาเร็วกว่า ตรงนี้เหมือนเดิมฮะเราต้องมาเอาเก้าอี้เอ้ยไม่ใช่เก้าอี้เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไร บันไดบันได ติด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  เขาบอกว่าไปตามหาบันไดนะอุ้ยอันนี้ลุงตำรวจอ้วนโดนกินอยู่นะ โอ้ยหล่น ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่ ฮึด เกาะขึ้นมาแล้วต่อไปเป็นทางอู้ เหล่านี้ได้ไหม เราก็มาได้นะเราโกงนะ เราข้ามมาได้เลยนะฮะ โกงเกิน นะโกงขั้นสุดนะฮะ ทำการปิดวาล์วไม่ปิด <laughs> โกงสุดๆก็บอกให้ปิดวาล์วไม่ปิดนะเรามี jetpack ไปเลย น้องๆหลายคนบอกโหพี่กิตอีวานักโกงเกมนะฮะ ก็ไม่ได้นักโกงอะไรมันก็มีเขาเรียกว่า เขามีให้ใช้ก็ใช้ เฮ้ยหลาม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 โอ้หลามโอ้โหเป็นแค่ฉาก โอ้หลามเป็นแค่ฉาก ตรงนี้ใช้ jetpack ได้ไหมอ๋อใช้ jetpack ได้นะครับ ตรงนี้ jetpack ไม่ได้งั้นกินซูเปอร์ วุชโดดวุชโดดสูงครับวุช ไป ตรงนี้เหมือนให้เราโดดไปใส่ช่องนั้นเหมือนเดิมครับข้างล่างมีพวก Digital Circus แล้วก็ลุงนะ เอาลุงตำรวจอ้วนกับ Digital Circus มารวมกันได้เหรอได้เหรอ ตำรวจพุงโต อุ้ย ตรงนี้เหมือนจะมีดำน้ำนะฮะแต่เรานี่ เราบินไปเลยฮะบินไปเลย ลุงก็ไม่เห็นเราหรอกเราบินมาอย่างเงี้ย เห็นไหมถ้าเกิดเราบินอย่างเงี้ย ระบบเกมมันจะไม่เห็นเราเว้ย ระบบเกมมันจะไม่เห็นเราจนกว่าเราจะถึงพื้นแล้วหยิบบาซูก้า เมื่อเราหยิบถึงพื้นหยิบบาซูก้าเราก็ทำการยิงลุงโป๊ก โป๊กโป๊ก เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 ยิงกันไป ลุง เรียบร้อยหงายท้องเอียงปังโอ้โหระเบิดอีก หงายท้องขาชีปังงังไปแล้ว ตรงนี้เขาให้ลงไปครับแต่เราลงมางี้อู้ มันช้าเพราะว่าเราที่จริงเราต้องหมุนต้องกิ้งลงไปฮะเราต้องโดนตรงนี้ก่อนตรงนี้แล้วมันจะกิ้งลงไปOh no fuck it เรียบร้อย เราสามารถลงไปข้างล่างได้นะเพราะว่าเราดำน้ำได้ใช่ไหมล่ะนี่เห็นไหม ปกติเราไม่สามารถลงมาตรงนี้ได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน underwater นะฮะเราสามารถที่จะดำน้ำได้แล้วก็ลงมาตรงนี้ได้ฮะ โอ้ยช้าเหลือเกิน ปิ้วเอาไม่ได้มันโดนน้ำมันโดนน้ำ โอ้มันโดนน้ำมันพัง ไม่สามารถบินได้ แต่สามารถเร่งความเร็วได้ครับ ไว้ถ้าเราเร่งความเร็วถ้าเวลาเดิน อันนี้เหรอ อันนี้ไปวู้เหมือนเดิมไม่ยากตรงนี้เลเซอร์นะน้องๆหลายคนบอกเอ้ยผมยากเหลือเกินพี่ดูดีๆนะเราดูดีๆแล้วเราสามารถที่จะผ่านไปได้ด้วยความเร็วสูงง่ายๆจิ้วหมุนตัวหมุนตัวหมุนตัวโชว์ ไม่ได้ มันแล่ ต่อไปอันสุดท้ายแล้วครับมัวซวบ จึง ต่อไปนะเขาบอกให้เราหาทำการเอาเหล็กมาวางเพื่อทำการข้ามไปครับแต่เราไม่ วิฮี เรามี jetpack คล้ายๆกับ backpack กันแหละนี่แล้วเรามาสู้กับหุ่นยนต์คุณตำรวจนะฮะ นี่คุณตำรวจอ้วนนะครับเวอร์ชั่นขี่หุ่นแต่เราอยากถ่ายรูปเขาเหลือเกินทำไงครับ ขับ jetpack มาใกล้ๆฮะลุงเขาจะไม่เห็นเรานะ นี่ ใครอยากถ่ายรูปนะฮะลุงตำรวจอ้วนนะไปทำปกนะ เราสามารถทำอย่างนี้ได้ครับ นี่เป็นไงล่ะสุดยอดเมื่อเราพร้อมที่จะสู้กับลุงแล้วทำการปิด jetpack ป้าบบาซูก้ามาแล้ว ให้ทำการยิงที่ไหล่เขาก่อนฮะ ลุงก็หัวเราะอะไร เขาจะหัวเราะในวันที่เราฮาไงแต่ลุงก็ไม่เสียน้ำตาในวันที่เราเอาจริงนะฮะนี่เป็นไงล่ะ เอาดิแขนหายไปข้างหนึ่งแล้วลุง ไปเลยลุง เอาเลยลุง เอาเลยลุงโดนลุงตายลุงตาย ฮ่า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  ลุงแพ้กับเราแล้วไปเราหนีออกจากที่นี่กันเถอะเฮ้ยตรงนี้แหละโอ้มีเงาเฉยมันก็จะมีตุ๊กตา Digital Circus เต็มไปหมดเลยนะไม่รู้ทำไมนะลุงน่าจะชอบนะไป let's go ฟิวด้วยความเร็วสูงไปเลย วืด โอ้ขับเร็วมาก เขาบอกให้เราขึ้นแบบนี้เพื่อไปขึ้นฮอใช่ไหมล่ะไม่ เราไปนี้ครับผมปี ขี่เจ็ตไปเลย เย้เราถึงแล้วเฮลิคอปเตอร์ครับผมจบไปแล้วครับผมกับการเล่นด่านลุง Underwater นะครับ แล้วเขาจะวาร์ปเราไปที่ ศูนย์รวมนะฮะต่างๆเฮ้ สำหรับใครชอบด่านนี้ก็บอกได้ครับผมมีเวอร์ชันอื่นๆมากมายน้องๆบอกพี่ผมอยากดูเวอร์ชันนู้นอยากดูเวอร์ชันนี้ บอกมาเลยครับเดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูนะครับผมเห็นว่าจะมีเวอร์ชันน้ำกับไฟด้วยนะเป็นลุงสองตัวผสมรวมร่างกันอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูกันฮะส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนฮะเจอกันในโอกาสหน้าผม bye bye เย้เฮ้ อันนี้อะไรอ่ะวงแหวนอะไรอ่ะ วึบ ฉากเฉยๆ